พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระ ชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง และนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย